สวัสดีครับวันนี้นะครับเราจะมาเปิดกล่องนะครับวัวกับควายนะครับนี่อันนี้ราคา100 บาทครับอันนี้คือควายนะครับสีน้ำตาลนะครับสีน้ำตาลนะครับนี่ต่อไปเป็นวัวนะครับสีขาวดำนี่นะ หน้าข้างหลังด้านข้าง มีบอกวิธีการเล่นนะครับให้ใส่ถ่านนะฮะแล้วอีกตัวหนึ่งนะครับนี่เป็นสีดำนะครับเป็นสีแบบเหมือนควาย ทั่วไปอันนี้จะเหมือนควายเผือกนะครับเรามาแกะควายตัวแรกเลยนะครับ พร้อมกันหรือยัง มานะครับควายสีดำนะครับแกะก่อนเลยนะครับ มาแล้วนะครับควายสีดำตัวแรก นี่ให้ดูใกล้ๆนะครับ เฮ้ยมีไฟด้วยนะครับ เดี๋ยวเราค่อยมาวิ่งพร้อมกันเราวางไว้ตรงนี้ก่อนเราแกะทีเดียวเลย ต่อไปฮะเป็นวัว แกะมา วัวนะครับ ว้าวโอ้ยนี่มีถ่านด้วยนะครับนี่เราก็จะมาใส่ถ่านให้เพื่อนๆดูด้วยนะครับ อันนี้คือถ่านนี่เวลาใส่ถ่านนะเราต้องเอาเชือกวางไว้ตรงนี้นะครับ ปึ๊บนี่ใส่ถ่านเข้าไป ปึ๊บอย่างนี้นะครับ ปึ๊บนี่ ใส่ถ่านเสร็จแล้วแล้วก็ปิดฝาไว้ด้วยนะครับนี่เรียบร้อยนะ นี่ ลองอย่างนี้นะครับตัว อันนี้มีเพลงด้วย นะ ต่อไปอีกสีหนึ่งครับ สีน้ำตาลเห็นไหมมา100 บาทเท่ากันนะครับมาเปิดดู มีไฟด้วยนะครับ เราลองเอามาวิ่งพร้อมกันซิเป็นยังไง นี่ไป นี่มีไฟสีนี้ด้วย โอเค ตามเพื่อนไปก่อนนะครับฝากกดติดตามด้วยนะครับบ๊ายบาย